วันนี้จะพามาแอ่วงานประเพณี บูชาเสาอินทขิล หรือว่าพิธีใส่ขันดอก ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ประเพณีบูชาเสาอินทขิลเป็นประเพณีหรือว่าวิถีชีวิตของพื้นบ้าน ของคนล้านนา ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนามาก่อนครับ ที่นี่คือเสาหลักเมืองของ เมืองเชียงใหม่หรือว่าเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนาในอดีตนะครับ ประเพณีใส่ขันดอกหรือว่าบูชาอินทขิลนี้จะมีเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ มีประชาชนหรือว่าชาวต่างชาติมาร่วมงานกันอย่างคึกคักนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของโลกหรือว่าของประเทศไทยให้ ฟื้นคืนกลับมาได้ดีขึ้นนะครับ ผมไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้วนะครับช่วงนี้หลายประเทศเขาเริ่มที่จะไม่ใส่แมสกันแล้วนะครับซึ่งเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในสามสิบกว่าจังหวัดที่ประกาศนโยบายนั้นนะครับให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นนะครับน่าจะเริ่มประมาณเดือนมิถุนายนนี้นะครับบรรยากาศก็ เป็นไปอย่างเรียบง่ายและมีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์นะครับที่นี่คือวัดเจดีย์หลวงนะครับเอกลักษณ์ของวัดเจดีย์หลวงก็คือ มีเจดีย์แล้วก็มีต้นยางยักษ์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นยางนานะครับ วิถีชีวิตช่วงนี้ของเชียงใหม่ก็มี หลายเรื่องกิจกรรมนะที่วัดศรีสุพรรณนะแล้วก็ถนนวัวลาย แล้วก็ที่งานนิรกิจแห่งนี้ก็จะมีอยู่ สามสี่ คลิปนะครับเกี่ยวกับโรงเรียนเก่าของผมคือโรงเรียนเมตตาศึกษา แล้วก็ให้ดูภายใน เสาอินทขิลซึ่งห้ามสตรีขึ้นนะ สตรีขึ้นไปบนบริเวณเสาไม่ได้นะบริเวณเสาหลักเมืองหรือว่าเสาอินทขิลแห่งนี้นะ ก็จะทำให้ท่านผู้ชมดูอีก สี่ห้า คลิปนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของเชียงใหม่ในช่วงนี้ สลับกับวิถีชีวิตของต่างประเทศนะก็ดูดูกันไปนะครับ
วันนี้นะครับเมื่อวานนี้ได้มีการนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิต เหรียญองค์อินนะครับหรือว่าองค์อมรินทร์ มหาธิราชเจ้าด้านหลังนะครับเป็นรูปเหมือนพญายักษราชและพญายักษ์อมรเทพมีนาคคู่นะครับที่เป็นนาคสัญลักษณ์ เชิงบันได ของพระธาตุเจดีย์หลวง ซึ่งผ่านการพุทธาภิเษกมังคลาภิเษกเมื่อวานนี้ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง วันนี้ทางวัดเปิดให้เช่าบูชาแล้วนะครับ องค์ละสอง
ผมเป็นคนเมืองล้านนาที่เติบโตมากับต้นยางยักษ์ใหญ่ กุมภัณฑ์ และเสาอินทขิลใน Watjadeeloung แห่งนี้ในสมัยที่เรียนอยู่มัธยมต้นที่โรงเรียนเมตตาศึกษาแห่งนี้ ก็จะคุ้นเคยกับประเพณีใส่ขันดอกหรือบูชาเสาอินทขิลแห่งนี้มากว่า สี่สิบห้า ปีนะครับ ผมคิดว่าวิถีชีวิตของมนุษย์เราในโลกนี้ แต่ละชนชาติแต่ละเผ่าพันธุ์ ย่อมแตกต่างกันไปตามสภาพภูมิประเทศ ศาสนา วัฒนธรรมหรืออารยธรรมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ทำให้มนุษย์เราสามารถปรับตัวให้อยู่ได้มาจนทุกวันนี้นะ เรื่องราวประเพณีของล้านนายังมีอีกหลายเรื่องนะ เรื่องของ Watjadeeloung โรงเรียนเมตตาศึกษา ถนนวัวลาย วัดศรีสุพรรณนะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่นะครับ ในการทำเครื่องเงินนะ ก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชมในช่วงนี้สลับกับคลิปวิถีชีวิตต่างประเทศนะ ก็ดูๆสลับกันไปนะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ช่อง KLEDLUB นะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นช่อง KLEDLUB นะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ